สวัสดีทุกคน ช่วงนี้ก็อยู่กับ Monster Hunter Wilds กันเหมือนเดิม ทุกคนรู้ไหมว่าภาคนี้เราสามารถดำน้ำกันได้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนนะว่าไปดำน้ำยังไง เริ่มต้นให้เราเปิดไปที่ Map Scarlet Forest นี่เลย คลิกเข้าไปจุดดำน้ำจะอยู่ที่บริเวณรอยต่อตรงนี้เลย ให้เราไปลงแคมป์ที่ใกล้สุดก็จะเป็น area ที่ 12 เลือกเสร็จก็เตรียมตัวออกเดินทางได้ นี่เราก็จะขี่น้องไก่เลาะไปตามทางแม่น้ำกัน นี่น้องไก่ก็จะพุ่งทะลุน้ำตกไปเลย เดี๋ยวเราก็จะเจอเมืองใต้บาดาลกันแล้ว นี่ทุกคนใกล้ถึงแล้วนะ ตรงนี้เลย นี่เราก็จะกระโดดตรงนี้เลย 1 2 3 ฮึบ เอายังไม่กระโดด อ่ะ กระโดด ทุกคนเมืองใต้บาดาลคือจึ้งอยู่นะ แต่ว่าแบบทิศทางอ่ะบังคับซ้ายขวาไม่ได้เลย แต่เราคลิกขวาเก็บของใต้น้ำได้นะ แล้วก็สามารถเร่งความเร็วความช้าได้แค่นั้นเลย นี่ก็เก็บของกันไปจ้า ใดๆก็คือถ้าเซิร์ฟใหม่เราว่าเขาน่าจะแบบมีมอนใต้น้ำเนาะ น่าสนใจไปอีกแบบนึง แต่นี่ก็คือได้เก็บของอย่างเดียวนะ แต่ถือว่าเป็นครั้งแรกปะที่มอนฮันทำแบบเมืองใต้น้ำอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราถือว่าเข้ามาเล่นเมืองใต้น้ำทีไรก็รู้สึกว่าแบบมอนฮันทำออกมาได้ดีเลยอะชอบแบบสถาปัตยกรรมเหรอ สวยดี นี่ก็ไม่คิดนะว่าแบบแมปเนี้ยที่เขาเปิดมาจะแบบมีลงใต้น้ำด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นจากใต้น้ำแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปอีกแมปหนึ่ง ส่วนจุดที่2นะ ก็จะอยู่ในแมปเพลนนี่เลย พอเข้าไปแล้วก็จะอยู่ที่ Area 14 คลิกเข้าไป หลังจากเข้ามาแล้วเราก็จะเดินตาม อะไรนะ ดวงดาวเหรอ เนี่ยแหละ เดินไป นี่ทุกคน ตรงนี้นะ แล้วก็ดำได้เลย จะบอกว่าแมปนี้เป็นเหมือนถ้ำเหรอ ซึ่งตัวเราอ่ะไม่ค่อยชอบถ้ำเท่าไหร่นะ แต่ก็ทำออกมาได้สวยดีแหละ เล่นไปขนลุกไป ความกลัวที่แคบเนาะ ความกลัวแบบใต้น้ำใต้ท้องทะเลอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ชอบแมปนี้ตรงที่ว่ามันเหมือนทำเป็นแบบถ้ำเนาะ แล้วก็สามารถฟาร์มของในถ้ำได้นิดหน่อย แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะลงใต้น้ำได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลงดำน้ำลงไป ดำทีไรรู้สึกขนลุกทุกที กลัวจะมีไคจูโผล่มาหรือเปล่า โอ๊ย เป็นไง จินตนาการบรรเจิดไหม นี่ถ้าเป็นชีวิตจริงนะ โอ้ ถ้ำแบบนี้นะ อย่าหวังว่าจะไป น่ากลัวอยู่นะ นี่ก็เป็นแมปสั้นๆเนาะที่ตัวเราสามารถดำน้ำได้ด้วยในมอนฮันภาคนี้ ก็หวังว่าภาคต่อไปเขาจะทำแบบเยอะกว่านี้เนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
What you think we'll find?
ไปละ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าเราจะเอาทริคมอนฮันอะไรมาฝากอีก